ผู้ว่ามุกดาหารร่วมงาน Meet Thailand ครั้งที่หนึ่ง ณ จังหวัดกวางตรี ประเทศเวียดนาม วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวรญาณบุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยนางอัญชลี กันมาพิจิตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร และคณะ เดินทางร่วมกิจกรรม Meet Thailand ครั้งที่หนึ่ง ณ จังหวัดกวางตรี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามคณะเดินทางถึงที่พักเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยได้รับการต้อนรับจากมิสเตอร์ลีกวางเจี้ยน รองประธานสภาประชาชนจังหวัดกวางตรีพร้อมคณะ และร่วมรับประทานอาหารเย็นณโรงแรมไซ่ง่อนดองฮา พร้อมด้วยเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย ในโอกาสนี้ เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และรองประธานสภาประชาชนจังหวัดกวางตรี และผู้ว่ามุกดาหารได้มอบของที่ระลึกจากมุกดาหารด้วยเช่นกัน สำหรับกิจกรรม Meet Thailand ครั้งที่หนึ่งนี้ จัดโดยสถานเอกอัครราชทูตกรุงฮานอยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมนี้ที่จังหวัดกวางตรี เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยเวียดนาม เพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยและเวียดนาม ในทุกระดับ โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่น และการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี ของไทย และยุทธศาสตร์การพัฒนาสีเขียวของเวียดนาม เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและอนุภาค โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คน นายวรญาณบุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า งาน Meet Thailand นอกจากจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นระหว่างภาคเอกชนของไทย รวมทั้งหอการค้าและอุตสาหกรรมของไทยกับเวียดนาม ซึ่งมีการจับคู่ธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์แล้ว ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของเมืองพี่เมืองน้องให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ